เจ๊ดูเจ๊ดู
บล็อกหลังไว้ด้วย
เอาหน้าเธอลง
ชอบใหญ่เลยอ่ะ ลูกชอบเหรอลูก
ชอบไหมคะชอบไหมคะ bye bye bye
อ๋อ bye bye แล้ว bye bye แล้ววันนู้น bye bye แล้ว
bye bye มาเจอทะเลอีกแล้วเจอทะเลเจอทะเล
เจอทะเลแล้ว bye bye เร็ว bye bye เร็วเจอทะเลแล้ว
bye bye
bye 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 ทะเลนู้นลูกทะเลนู้น
bye bye
bye bye ฝรั่งเร็ว bye bye ฝรั่ง
เอา bye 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 bye
bye bye ฝรั่งอ้าวอยู่บุยบุยบุย เกือบบวกกัน
bye bye ฝรั่งเร็ว
เอา bye bye เลย bye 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 สิลูก
bye bye
bye bye bye bye
อ่ะ bye bye
bye bye เลย bye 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 เอา bye bye
จับจับเอามือข้างหนึ่งจับ
bye bye
กำลังหาทางเก่งจังเลยเก่งเก่งเก่ง
ไหนเรือลูกเร
เรือืเต็มหมดเล
อ ทะเล
ย
ทะเล
แสบตาไหมแสบตาไหมแสบตาไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทะเล
ให้เขาสู้แสงบ้าง
ทะเล
ไม่ลงไปไม่ลง
อ่ะ bye bye เร็ว
อ่ะ bye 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 ฝรั่ง
bye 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 สิลูก bye bye
bye bye ฝรั่งเร็วไปแล้วไปแล้ว
bye bye โชว์เร็ว
bye bye จับจับก่อนจับก่อนอ่ะ
bye bye
bye bye
เอา bye bye โชว์เร็ว
เขาถนัดด้านนี้เขาจะจับ
bye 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 เก่งเก่งเก่ง
bye bye โชว์เร็ว
อย่าเอามือไปอีกกันเยอะ เสียวเสียว
เอาเก่งเอาตบมือ
อ่ะตบมือตบมือตบมือ
เก่งเก่งเก่งตบมือเก่งด้วยเย
เก่งเย้
้
bye bye ฝรั่งนี่นี่ฝรั่งฝรั่ง
เขาแสบตาดูเขาแสบตา
bye bye
bye bye ฮัลโหลฝรั่งนี้
ฮัลโหล